สวัสดีค่ะ มาแซ่บกันในรอบดึก นี่ รู้ไหมทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันเลย แซ่บๆกันก่อนนอน นั่งสับอยู่นั่นแหละ แต่ยังสับไม่เสร็จ แล้วนี่ แล้วก็นี่เลย เรียกผงนัวมาใส่หน่อยนึง กับ หอมแดงเหมือนเดิมใส่ลงไป เราจะทำยำมะม่วง สไตล์ง่ายๆของเรา แซ่บก่อนนอน ที่เราอยากกิน นะคะ โอ้แสบตาอีกแล้วอ่ะนี่ใส่หอมไปหน่อยหอมแดงหน่อยนึง อุ๊ยออเดอร์มาไปรับออเดอร์ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมายำต่อ
ออเดอร์เข้านะคะ เลยต้องรีบมาทำค่ะ 3 กล่อง อันนี้ข้าวผัดพริกเผากากหมูกุนเชียง อันนี้ก็ผัดเส้นใหญ่กะเพราพริกแห้ง ผัดเส้นใหญ่กะเพราพริกแห้ง อันนี้เราทำเสร็จแล้ว แล้วก็บรรจุเลยจ้า นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะ รีบไปให้พี่ออเดอร์มา ออเดอร์ไลน์แมนมารอแล้วนะคะทุกคน มาทำกินกันต่อเลย
มาต่อกันค่ะทุกคนทำออเดอร์เสร็จแล้วเมื่อกี้ออเดอร์เข้าพอดีเลย มายำต่อ อันนี้ใส่ผงนัวใส่หอมแดงไปแล้ว นี่เราก็ใส่นี่เลยพระเอกของเราพริกป่น นี่ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย แค่พอนัว นะคะ แล้วน้ำตาลเลยค่ะกันกิน กันไม่ใช้น้ำเชื่อมนะคะเพราะไม่มีใช้น้ำตาลเลย และก็ จริงๆมันต้องใช้ถั่วลิสงคั่วเราไม่มีใช้ถั่วลิสงป่นไปเลยค่ะ เอาแค่พอนัว แล้วเดี๋ยวเราก็มาคนกันเลยจ้า เอาช้อนมาแล้วแล้วก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย มีเครื่องนิดหน่อยเราก็ยำได้แล้วยำกินง่ายๆ สไตล์เรา อร่อยก็สไตล์เรา แต่กันไม่ใส่น้ำปลาร้านะ เพราะว่าจะกินยำแบบนี้ ยำง่ายๆบ้านๆไม่ต้องเครื่องเยอะแยะ อันนี้คำสุดท้ายนะคะ ครับ อิ่มแล้ว อร่อยก่อนนอนในคืนนี้ ใครดูคลิปนี้ อย่าดูอย่างเดียวนะ ช่วยกดหัวใจให้กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ